ออมายนะคะ ให้ออมายเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกอ่ะดูซิว่าจะเรียงได้ถูกต้องไหมจะใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ขอขวด ขอขวดอยู่นี่
อ่ะเรียงสิเรียงเลย
เอาขวด เอาควายที่
เอาวางไว้ข้างบนดิเอาคอควายทับ คอควายทับข้างบนสิลูกจะได้เรียงถูก อ่าแล้วต่อ
คอคนถึง
เดี๋ยวยับหมดเนี่ยทำดีๆลูก อะไรต่อแล้ว
ขอหน้าอ่านได้
ใช่แม่ไม่บอกเลยแม่ตรวจ
ขอทางได้ไหมคะ
เอาเรียงดีๆคอคนแล้วคอระฆังวางไว้ข้างบนสิวางไว้บนคอคนสิลูก อ่าแล้วก็อะไรต่อ
ว่า
เจออย่างเป็นงูมันฉกไปแล้วเนี่ย เห็นยังงูยัง ดูดิดูตัวอักษรสิ <laughs> อะไรต่อ
งูอยู่ใกล้เอาไว้แทบ
อืม
ต้องการอยู่ ทางนี้
อยู่หัวเข่าหรือเปล่า <laughs> อะไรต่อเดี๋ยว
เขาชิงไปแล้วเนี่ย
ยังจอจานใช้ดีเองแล้วชอชิงอยู่ไหน หาเร็ว
ชิง
อ่า อะไรต่อ อยู่ไหนชอช้างอะ
ช้างเป็นยังไง
ชอช้างเป็นยังไงเดี๋ยวเธอ อดได้สติกเกอร์นะต้องให้เขาถามแม่นะชอช้างเป็นไง ดูสิอ่ะลองดูที่อยู่ตรงไหนชอช้างอยู่ไหน เจอยัง ไปดูฝั่งนู้นสิจะได้เห็นชัดๆมามองฝั่งนี้กลับหัวสิลูกชอช้างอยู่ไหนเอออะไรต่อชอช้างแล้วก็อะไรต่อ เออ
โซ่อยู่ใกล้อ่ะ
ไหนอ่ะ
โซ่
อืมอะไรต่อ เธออยู่ไหน
โอ้ย
ใช่ไหนเราแน่ใจเราหญิงอันไหน
ยอหญิง
หญิงเป็นยังไง
นี่
อืม
ค่ะ อืม
อยู่ไหนคะ น้องชาอยู่ไหนคะ
ไม่เจอ
ดูดีๆสิ
น้องชดาสวน
น้ำชัยที่ไหนเหรอดูดีๆ
เราว่า
น้องชดาอยู่ไหนแม่แม่บอกให้อยู่แถวๆนู้น น่ะอยู่แถวๆนู้นน่ะ ข้างบนนั่นน่ะเห็นยัง อันไหนดาชดาแล้วช้าไปแล้วเดี๋ยวอดสติกเกอร์นะเนี่ย อ้าวดาชดาเป็นยังไงอะ อ่ะไปวางทับ
ไม่ใช่มา
ต่อไปตัวอะไรต่อ
สงสัย
อืม
เราไอเข้ามาโน โนนางโอมากขาว
อะไรต่อ
ถ้าเขาพูดเข้าเดินห้อง
อยู่ไหนล่ะ
ห้องเข้าเดินห้อง
อ่า
ตอนนี้ไม่ตอนนี้
อืม หอหีบเกี่ยวอะไรเราเอาใส่เข้าไปทำไม
อืม
<laughs> แล้วก็อะไรต่อ
ไม่ไม่ไม่
ไปไหน
ถ้าเด็กต้องไม่มานี่
อ่า แล้วก็อะไรต่อ เอาไปแล้วแต่เด็กต้องนิมนต์อะไรต่อ
ไม่ทำ
ต่ออยู่ไหน
ไม่
ต่ออยู่ไหนคะแม่เห็นแล้วเนี่ย นั่นไง <laughs> ไม่บอกหรอก หาหาดีๆมองทุกแผ่นจะได้เจอ
ไปไหนอะ ก็เต่าลงต้องหัวแตก
เออดูดิตรงไหนหัวแตกล่ะ แล้วอะไรต่อ
โอทักห้าหกสี่ โอรวม นอนหนูฝักไวพอไปยัง พอไป พึ่งพึ่งทำ พึ่งทำ พึ่ง พึ่งอะไรนะ
ไม่ใช่เขาเพิ่งไปไหน
เอาไปแล้วมั้ง
เออยังไงไงอยู่ข้างหลังหลังนั่นแหละ มีไหม
พึ่ง
อ่าอะไรต่อ
อ้าว
ดูดีๆหอยักษ์ หอยักษ์อยู่ไหน
เรียกที่เรือ เนี่ยไหน
สอสลาไหนดูดีๆนะ สอสลาอยู่ไหน แล้วก็อะไรต่อสอสลานี้เออ สอสีหนวดยาวก็อะไร อะไรดาวคะนอง อะไรต่อล่ะสอเสือแล้วของน้องอะไรต่อ
ที่ข้อหัวเราก็เรา ออ่างมีฮอน
อ่าใช้เวลาไปเก้านาทีนะคะ เราได้สติกเกอร์ไหมแบบเนี้ย
ได้
<laughs>
ได้เก้า
เหรอเราได้กี่ดวง
ได้เก้าเพราะพอมันเท่ากับต้องเข้ากันกันกับเวลา
ไม่ใช่แล้วเวลาเยอะต้องได้น้อยลงสิตูด